นำทีมโดยกองทัพพีชและมิ้นท์รันรวี
วู้ฮู้ สีแดงยังไงดีฮะ
สีแดง
สีแดง
สีแดงเหมือนหัวใจสีแดงหรือเปล่า
เอออุ้ยยังไงอ่ะ
ค่ะ
มันร้อนแรงฮะสีนี้
และสมาชิกในทีม มีนิชคุณ
อู้ตาย
ติตะสยานิต อุ้ยแพรวงวชิรา
อู้
เป็นอะไรกันนะคะ
<laughs>
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอมี่ไรวิน จันจิจันจิรา และไอซ์อธิชนัน
น่ารักมากค่ะ
ผมบอกเลยว่า
แดงเรา
หน้าตาดีทุกคนสีนี้
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าผมก็อยู่ในอักษรด้วย
อ๋อค่ะ
หรอหรอ
ใช่
ก็เลยทีมนี้หน้าตาดี
ก็เลยหน้าตาดี ใช่
โอเค
งงมาก
แต่เหมือนเขาไม่รีบนะฮะสีแดงเหมือนไม่รีบนะฮะ
หล่อมาก
ค่อยๆเป็น
ค่ะ
ค่อยๆไป
ค่ะเดินอย่างมั่นคงค่ะ สีแดงเดินอย่างมั่นคง
ครับ
ไม่ใช่อะไร สีแดงเดิน2 ก้าวเท่ากับคนอื่นเดิน1ก้าวเพราะขาเขายาวที่สุด
หรอหรอ ก็เลยเดินช้าได้
และทีมสุดท้ายค่ะ ทีมสีฟ้าทีมพรชีวันนำโดย คุณก้าว